ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเมืองทองธานี พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พร้อมรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงข่าวกรณีการจับกุมผู้ต้องหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยพลตำรวจโทกรชัยเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ผ่านระบบแจ้งความออนไลน์ ถูกคนร้ายอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลอกลวงข่มขู่ให้ผู้เสียหายโอนเงินให้ รวมกว่า หกจุดเก้า ล้านบาท จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวน และรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ขออนุมัติศาลออกหมายค้น สถานที่ต้องสงสัยเชื่อว่าใช้ในการกระทำผิดจำนวน สอง จุด คือคอนโดย่านอโศกรัชดา และคอนโดย่านรัชดาสุทธิสาร ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ได้เข้าทำการตรวจค้นสถานที่ดังกล่าว ผลการตรวจค้นจุดที่หนึ่ง คอนโดย่านอโศกรัชดา สามารถจับกุมผู้ต้องหาสัญชาติจีนไต้หวันได้สองราย พร้อมตรวจยึดของกลางกว่า สี่สิบ รายการ เช่นโทรศัพท์เคลื่อนที่พร้อมซิมการ์ด คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป แท็บเล็ต หนังสือเดินทาง สมุดบัญชีธนาคารพร้อมบัตร เอ ที เอ็ม จากการตรวจสอบโทรศัพท์ของกลาง พบว่ามีการติดตั้งแอปพลิเคชันของธนาคาร ซึ่งได้ลงทะเบียนผูกบัญชีไว้กับธนาคารของบุคคลอื่น จำนวนกว่า สิบสาม บัญชี โดยผู้ต้องหาให้การว่าบัญชีดังกล่าว มีไว้รับโอนเงินจากเหยื่อที่ถูกหลอกลวง และนอกจากนี้ยังตรวจสอบพบประวัติการเข้าถึงระบบบริหารจัดการฐานข้อมูล ที่มีไว้เพื่อใช้สำหรับหลอกลวงผู้เสียหาย ซึ่งภายในโปรแกรมพบหมายจับ หมายเรียก หมายคดีฟอกเงินของปปง ปรากฏชื่อบุคคลอื่นในหมายจับ และข้อมูลทะเบียนราษฎร์ที่ถูกปลอมแปลงขึ้น รวมถึงพบว่ามีการปลอมแปลงเว็บไซต์ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ อีกด้วย และในจุดที่สอง คอนโดย่านรัชดาสุทธิสาร และจับกลุ่มนายจางหยางสัญชาติจีน ในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าว เดินทางเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุด พร้อมตรวจยึดของกลางกว่า สิบสอง รายการ เช่นโทรศัพท์เคลื่อนที่และสมุดบัญชีธนาคาร ซึ่งจากการตรวจสอบจากฐานข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พบว่าผู้ต้องหาดังกล่าว อยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดกว่า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง วัน ไม่มีการแจ้งขออยู่ต่อ นอกจากนี้ยังพบผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นหญิงไทยอีกหนึ่งราย ซึ่งเชื่อว่ามีส่วนร่วมในการกระทำผิด โดยสรุปจากการตรวจค้นทั้งสองจุด จับกุมผู้ต้องหาได้สามราย ผู้ต้องสงสัยหนึ่งราย ซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้พบว่ามีผู้เสียหายที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดังกล่าว หลอกลวงแล้วหลายราย มูลค่าความเสียหายรวมประมาณกว่า หกสิบ ล้านบาท